คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ผมคิดว่าต้องมีหลายคนเคยเป็นเหมือนผมแน่เลยครับ ที่รู้ว่าการอธิษฐานเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ดันไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไร มีหลายครั้งครับที่เรามีเรื่องอยู่เต็มอกหมกเม็ดเอาไว้ในหัวใจ ไม่เคยเล่าให้ใครฟังไม่กล้าเล่าให้ใครได้ยิน เพราะกลัวจะถูกมองไม่ดีถูกคนอื่นเข้าใจผิด รู้สึกอับอายกับเรื่องนั้น ต้องคอยเตือนตัวเองว่าจะไม่พูดเรื่องนั้นกับใคร ต้องเก็บมันไว้ ฝังมันเอาไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของหัวใจ วันนี้ผมขอถามคุณนะครับว่า คุณเหนื่อยไหม ที่ต้องเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับเอาไว้อยู่คนเดียว อยากขอคำปรึกษาใครสักคนแต่ก็ไม่ไว้ใจใครเลย บางทีอาจจะเป็นเพราะคุณเคยถูกหักหลังเพราะไว้ใจคนมากเกินไป ผมเองก็เป็นครับ และทุกวันนี้ผมเองก็มีเรื่องที่ผมต้องเก็บเอาไว้ และไม่เคยบอกใครเลย ผมอยากให้คุณรู้ว่า พระเจ้าทรงรู้นะครับ ว่าคุณเหนื่อยและเจ็บปวดกับมันมาก พระเจ้ารู้ว่าคุณต้องแบกอะไรเอาไว้บ้าง ทุกเรื่องที่คุณไม่เคยบอกหรือพูดให้ใครฟัง พระเจ้าทรงรู้ดีทั้งหมด แต่พระองค์ไม่เคยรังเกียจหรือตัดสินคุณเลยนะครับ ไม่เคยหยุดรักคุณเลย ไม่เคยเลยครับ แต่พระองค์ก็ไม่อยากที่จะเซ้าซี้คุณ เพราะพระเจ้าทรงเป็นห่วงและเคารพการตัดสินใจของคุณมากนะครับ แม้จะรู้ว่าเมื่อคุณได้พูดเมื่อคุณได้ทูลออกมาแล้วคุณจะมีสันติสุข คุณจะไม่เหนื่อย พระเจ้ารอคอยวันที่คุณจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกกับพระองค์ด้วยตัวเองนะครับ และบางครั้งพระเจ้าก็ใช้วิธีอ้อมๆเพื่อพูดกับเราตรงๆครับ ว่าพระองค์รู้ว่าเราเหนื่อย รู้ว่าเราเจ็บ รู้ว่ามันหนัก และพระองค์พร้อมที่จะฟังคุณ และช่วยคุณให้หายเหนื่อยและเป็นสุขนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เราจะได้รับพระเมตตา และจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการครับ ถ้าคุณเองก็เป็นเหมือนกับผม ที่มีเรื่องที่ไม่กล้าบอกและไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย ผมมีข่าวดีนะครับ พระเจ้าทรงทราบทั้งหมดแล้วนะครับ และผมเชื่อว่า พระเจ้ากำลังบอกคุณอย่างตรงไปตรงมาด้วยวิธีอ้อมๆผ่านทางเสียงนี้ว่า ไม่ต้องกลัวนะ พูดออกมาเถอะ ร้องออกมาเถอะ เรื่องที่กลัว เรื่องที่กังวล เรื่องที่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เราฟังอยู่นะ เรามาอธิษฐานสั้นๆด้วยกันนะครับ เพื่อบอกกับหัวใจของเราให้มีความกล้าที่จะเปิดเผยต่อพระเจ้า ถึงเรื่องที่เราไม่กล้าเปิดเผยกับใครนะครับ พระเจ้า เรารู้ว่าพระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง ไม่มีเรื่องอะไรเลยที่เราจะซ่อนจากพระองค์ได้ แต่ในเวลานี้ ในหัวใจของเรามีหลายเรื่องที่เราเก็บซ่อนเอาไว้จากคนรอบข้าง จากครอบครัวของเรา กระทั่งจากตัวเราเอง พระเจ้า ขอทรงละลายหัวใจของเรา และเปิดเผยกับเราในวันนี้ด้วย ให้เรามีความกล้าที่จะเปิดเผยความลับของเราต่อพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้เรามีความมั่นใจว่าพระองค์จะทรงรับฟัง และให้เรามั่นใจในความรักที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงของพระองค์ เราขอยอมจำนนทุกสิ่งในหัวใจของเราต่อพระองค์ในเวลานี้ อธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน เอาล่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว หาที่เงียบๆนะครับ อย่าให้เสียงของผมรบกวนสมาธิของคุณ กดหยุดวิดีโอนี้ไว้ แล้วทูลบอกกับพระเจ้าได้เลยนะครับ ทุกเรื่องเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เก่งมาก จากนี้ทุกเรื่องที่คุณได้บอกกับพระองค์ไป พระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลให้นะครับ ทีนี้คุณก็ไม่ต้องแบกมันไว้คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับ ผมยินดีกับคุณด้วยมากๆนะ ขอให้คืนนี้ คุณนอนหลับพักผ่อนอย่างเป็นสุขนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ